JPMorgan เข้า Take Over เรียบร้อยนะครับเข้า Take Over First Republic after biggest US bank failure since 2008 นะครับ ตอนแรกเนี่ยสินทรัพย์เนี่ยเราก็ประเมินกันว่ามันไม่เยอะนะครับ ไปไปมามาเยอะนะฮะแล้วก็ต้องบอกว่า First Republic เนี่ยเป็นแบงก์ใหญ่เป็นการล้มใหญ่อันดับ 2 ไปเรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากWashington Mutual นะฮะในปี 2008 เนี่ยถ้าไม่นับอันนั้นเนี่ย อันนี้คือการใหญ่อันดับ 1 เลยนะถ้าไม่นับอันนั้นนะฮะแต่ถ้านับอันนั้นก็อันนี้อันดับ 2 นะครับน่าสนใจแล้วกันเราไปดูรายละเอียดนี่เห็นไหมครับนี่คือการล้มของแบงก์ ในปี 2008 นี่ผมเปิดวิกิพีเดียให้ดูเลยนะครับในปี 2008 เนี่ย แบงก์ที่ชื่อ Washington Mutual เนี่ยก็คือล้มไปนะครับด้วยมูลค่าประมาณnominal นะ307 billion นะฮะ ในขณะที่ nominal ของ First Republic นะครับขึ้นมาแซง Silicon Valley Bank นะครับ SVB นะฮะขึ้นเป็นอันดับ 2 ได้อยู่ไม่นานนะเดือนนิดๆนะ โดนแซงซะแล้วนะทำลายสถิตินะฮะก็คือ First Republic ไปเรียบร้อยแล้วนะครับขึ้นมาเป็นอันดับ 2 สิ่งที่น่าสนใจครับเพื่อนๆดูอะไรบางอย่างไหมดูปีไหม ถ้าเราดูตารางเนี่ยดูปีดีๆนะ ปีเนี่ยเราเห็น 2008 เนี่ยล้มอยู่แบงค์เดียวนะอันดับ 1 ปีนี้ 2023 เนี่ย ตั้งแต่ต้นเดือนผ่านมาเดือน 5 5 เดือนเท่านั้น ซัดไป 3 แบงค์ ซัดไป 3 แบงค์ภายใน 5 เดือนนะฮะเอาเขาดินะครับ 2023 เนี่ยมาจุดนี้โดนไป 3 แบงค์แล้ว เราตอบไม่ได้ว่าจะมีอีกหรือเปล่านะครับแต่ว่าเหนือสิ่งอื่นใดผมต้องบอกว่า มันเป็นผลพวงมาจากการขึ้นดอกเบี้ย ครั้งที่โหดร้ายที่สุดในประวัติศาสตร์ที่เคยมีมานะขึ้นดอกเบี้ยเร็วและแรงที่สุดตั้งแต่ประวัติศาสตร์มีมาเลยนะครับ1ปีขึ้น 4% 4.25% คุณจะขึ้นอะไรขนาดนั้นนะครับ ก็ขึ้นได้โหดสะใจมากนะครับคุณเจโรมเรียกว่าพลิกประวัติศาสตร์เลยนะเห็นหน้ายิ้มๆอย่างเงี้ยล่อแบงค์พังไป3แบงค์จริงๆแล้วเนี่ยมีการต่อสู้กันนะระหว่างแบงค์อื่นนะโดยเฉพาะยิ่ง PNC เนี่ยมีการยื่นบิดสู้กันแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยคนที่เข้าวินไปเนี่ยก็คือ JPMorgan นะฮะมีวงในเล่าให้ฟังด้วยนะครับว่าข้างในมันเป็นอย่างไรตอนที่ประมูลกันอยู่แล้วก็จบแบบไหน Regulator ก็คือ FDIC นั่นแหละก็เข้าควบคุมแล้วกันนะ First Republic ตั้งแต่วันจันทร์เลยนะครับพอเข้าไปควบคุมตั้งแต่วันจันทร์เนี่ยก็หุ้นก็ซื้อขายไม่ได้First Republic เนี่ยมีแรงการถอนเยอะมากนะครับก็100 billion นะฮะ100 billion เยอะแค่ไหนนะแสนล้าน แสนล้าน ดอลลาร์ โหดไหมล่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยแบงค์ที่จะมาดูเนี่ยต้องใหญ่พอสมควรเลยนะครับ ก็ต้องบอกว่า JPMorgan เนี่ยต้องจ่ายอะไรบ้างนะครับ ไล่ไปทีละส่วนเลยนะ93 92 billion deposit in deal อันนี้คือ JPMorgan ได้ไปนะครับ including 30 billion นะครับ that other bank put in First Republic last month สิ่งที่ JPMorgan จะได้ไปก็คือไอ้30 billion ที่ 11 แบงค์เนี่ยร่วมใส่เข้ามาด้วยนะเดือนที่แล้ว แล้วก็ Bank is taking 173 billion นะครับ in loan and 30 billion in security as well สิ่งที่จะได้ไปอีกก็มี 173 billion นะฮะ แล้วก็ 30 billion ทั้งฝั่ง loan แล้วก็ฝั่ง security นี่คือสิ่งที่จะได้ไป ทีนี้อ่ะมันได้ไปมันก็จะต้องมีเสียนะครับ มันจะมี asset ทั้งอย่างที่เราคุยกันนะ asset ที่มันดีดีๆกับ asset ที่มันเตรียมเจ๊งอะเละๆนะครับ asset ที่มันเละๆเนี่ยมันก็พอรับไปเนี่ยมันก็จะไปเน่าคามือถูกป่ะไปรับของเน่าๆเนี่ยมันก็เดี๋ยวมันก็จะมาเน่าคามือ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีโอกาสที่จะ loss นะฮะแล้วก็ asset ดีๆเนี่ยรับไปมันก็มีโอกาสที่จะ gain นะครับที่จะได้ เพราะฉะนั้นเนี่ย เชื่อว่าในโต๊ะเนี่ยเขาบนโต๊ะเนี่ยเขาคุยกันเรื่องนี้อยู่แล้วล่ะว่าเอ้ยผมรับมาได้นะอย่างที่เราคุยกันน่ะสมมุติ เราเป็นชาวสวนนะเรามีผลไม้กำลังจะเน่าละมันมีทั้งดีทั้งไม่ดีอ่ะปนๆกัน ถ้าเราขายเฉพาะตัวดีเราก็ได้กำไรแล้วตัวเสียทำไงตัวเสียก็ต้องทิ้งนะครับก็ต้องให้เขาเหมาไปตัวเสียที่มันเกือบๆจะเสียแล้วเนี่ยก็ให้เขามาเหมาในราคาที่ถูกๆนะครับเหมาทั้งเข่งไปเลยน่าจะดีที่สุดนะครับถ้ามันแยกขายเนี่ยมันน่าจะลำบากแล้วมันก็เป็นเช่นนั้นจริงๆนะครับก็ให้เหมาไปทั้งหมดเลยนะครับทีนี้พอเหมาไปทั้งหมดแล้วเนี่ย มันก็มีความเสี่ยงเพราะมันต้อง จัดไอ้ตัวเน่าๆไปค่อนข้างเยอะนะฮะปรากฏว่า ก็มีการผูกสัญญากันครับ อันนี้เขาเรียกว่ารัฐบาลก็ต้องเข้ามาช่วย support เลยนะในเมื่อให้ฉันซื้อถ้าฉันมีความเสี่ยงนะเขาเรียก with cost นะคุณก็ต้อง ช่วยฉันด้วยนะฮะเช่นในที่นี้นะครับก็มีการตกลงครับ agree นะฮะทั้งฝั่ง FDIC นะฮะแล้วก็ทั้งฝั่ง FDIC นะฮะแล้วก็ทั้งฝั่ง JPMorgan นะครับก็ มีข้อตกลงกันว่าเราจะ absorb most of the loss and mortgage commercial loans ด้วยกันนะฮะก็ absorb ไปด้วยกันถ้ามัน มีอะไรไม่ดีคุณก็ absorb ด้วยกันไอ้คำว่า absorb ไปด้วยกันเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าหาร2หรือเปล่านะหรือว่าใครจ่ายมากกว่าใครนะฮะแต่ absorb ไปด้วยกันแล้วกันนะครับก็มี credit line ไว้ที่50 billion แล้วกันนะฮะ ไว้ absorb เรื่องพวกนี้สิ่งที่จะได้ไปก็จะมีเรื่องของผลกำไรที่จะได้กำไร500ล้านนะฮะคือจริงๆFirst Republic เนี่ยไม่ใช่ว่าขาดทุนนะแต่ว่าที่มันอยู่ไม่ได้เนี่ยเพราะว่าทุกคนแห่ถอนกันหมดนะเขาไม่มีตังค์ให้พอไม่มีตังค์ให้มันก็ลำบากจะต้องไป liquidate liquidate มันขาดทุนไงแต่ว่าถ้าไม่มีคนไม่มีแรงถอนแล้วเนี่ยหรือถอนเนี่ย JP เอาอยู่นะครับจ่ายได้นะฮะแล้วก็ตัวเขาเรียกว่าอะไร FDIC ก็มาช่วยด้วยเนี่ยอันนี้ มันก็จะกลายเป็นกำไรนะครับงั้นก็จะได้กำไรประมาณ 500 ล้านต่อปีด้วยนะครับ JPMorgan ก็ได้ไป การซื้อครั้งนี้ JPMorgan จ่ายแบบ one time payment ก็คือไอ้ 10.6 billion นะ to FDIC จ่ายไปเลยตุ้มนะครับและ FDIC ก็ไปจัดการเคลียร์ให้นะครับตอนนี้หุ้น JPMorgan ก็ดีดขึ้นมาอย่างที่ทุกคนเข้าใจกันนะฮะเราก็ทายกันไว้แบบนั้นอยู่แล้วนะ JP ก็เด้งขึ้นมา เดี๋ยวผมให้ไปฟังคุณคนนี้วิเคราะห์นิดหนึ่งนะฮะก็มีการพูดถึงในโต๊ะเจรจาด้วยนะว่าเกิดอะไรขึ้นแล้วก็มีการพูดถึงว่า ข้อดีข้อเสียหลังจากนี้จะเกิดอะไรด้วยนะฮะเพื่อนๆ
Welcome back to Squawk. Regulators seizing First Republic Bank and accepting a bid from JPMorgan to assume its deposits and assets. JPMorgan releasing details of that deal just in the last half hour. It is the big deal of the morning. We hope it ends what might have been contagion. CNBC's Hugh Son joins us now with more. Hugh, what are you seeing?
Hey, Andrew, a couple things. I mean, I'm still absorbing the news as we speak. I was updating the story on CNBC.com just a few seconds ago. And my observation is JPMorgan, the big is getting bigger.
อืม
They won the 2008 financial crisis by acquiring Bear Stearns and the banking assets of WAMU. And they are a winner of the 2023 regional banking spasm or crisis as they acquired a lot of the assets and deposits of FRC.
อืม
So they're getting effectively $200 billion in the troubled balance sheet of FRC.
อืม
And I think that's what won them the deal at the end of the day. If you look at some of the details from the FDIC, it's costing them approximately
ก็เรียกว่า JPMorgan นะครับ take ครั้งนี้ก็คือกลายเป็นแบงค์ที่ใหญ่ที่สุดใหญ่ๆๆๆใหญ่ขึ้นไปอีกนะฮะเพราะว่าในช่วง crisis ปี 2008 เนี่ย ก็ take Bear Stearns ไปเรียบร้อยแล้วนะ JPMorgan นะครับก็ใหญ่ขึ้นเพราะว่า Bear Stearns อยู่แล้ว <coughs> ครั้งนี้เนี่ยไป take First Republic อีกนะครับแล้วก็ First Republic เนี่ยก็ติดชาร์ตอันดับ 2 นะรองจากไอ้ Washington Mutual เนี่ยก็ต้องบอกว่าใหญ่ขึ้นไปอีกในปี 2023 นะครับเป็น winner ของทั้ง 2 crisis แล้วนะ JP เนี่ย
$13 billion to that deposit insurance fund. And that is a lot less than the highest figure that was circulated in the days ahead of this deal, that figure being about $30 billion. And so I think the FDIC had some decisions to make. They said, they could have given it to PNC or Citizens or another regional bank, and that perhaps would have been politically more appealing. But they decided to go with another premise, which is we're going to do the deal that has the lowest impact to the DIF, to the FDIC Deposit Insurance Fund.
อืม อืม
And that was the most capable purchaser, which is JPMorgan, Andrew.
Okay, Hugh.
ก็จริงๆแล้วเนี่ยมันมีความสูสีดูดีกันอยู่นะครับที่เมื่อกี้เราบอกไปว่ามีโอกาสนะครับที่ PNC จะได้ไปแต่สุดท้ายเนี่ย JP ได้ไปนะครับเพราะว่า FDIC เนี่ยคำนวณดีลแล้วนะครับว่าเฮ้ยถ้าเราไปดีลกับ PNC เนี่ยเราต้องจ่ายมากกว่าอีกประมาณสัก several อันนี้วงในบอกมานะ several million สักอย่างเนี่ยนะครับพอบวกลบคูณหารแล้ว ดีลกับ JP ดีกว่านะครับจ่ายน้อยกว่าอะไรประมาณนั้นนะฮะก็พอจบ JP ปั๊บเนี่ยหุ้น JP ก็ขึ้นเลยนะครับชัดเจน ไปดูฝั่ง Bloomberg วิเคราะห์บ้างนะครับน่าสนใจนะครับฝั่ง Bloomberg วิเคราะห์เนี่ยเป็นเชิงวงในเล็กๆแล้วกันนะครับ Bloomberg ก็ชอบวิเคราะห์วงในอยู่แล้วนะครับในขณะที่ NBC จะวิเคราะห์อีกแบบหนึ่งนะคือแต่ละสื่อเขาจะมีกลิ่นอายไม่เหมือนกันเดี๋ยวฟัง ส่วนนี้ก่อนแล้วกัน
Republic will now be taken over by JPMorgan. That's the bid that the FDIC has accepted. They took control of the bank. First Republic was seized by regulators. The assets and the deposits, JPMorgan will now take hold of $103 billion worth of deposits. We are waiting to hear from the Office of Controller, standing by for the key nod on this. So it is JPMorgan that has warded all the other bidders off. This will be the third bank in as many months to assume new control. Silicon Valley, Signature Bank, both going. So we are just seeing this, the cost to the FDIC of some $13 billion. 84 branches in 8 states will reopen. There is a loss sharing agreement on single family homes and commercial property.
หลังจากที่ Take Over ครั้งนี้เนี่ย ต้องบอกว่าคุณ JP คุณเจมี่ไดมอนด์เนี่ยก็ออกมาพูดนะบอกว่า banking crisis เนี่ยตอนนี้กำลังจะจบแล้วนะครับ near to the end นะฮะ it's getting near to the end and hopefully it's stable everything นะกำลังจะก็ตัวเองเพิ่งซื้อไงก็เลยบอกว่ามันจะจบแล้วมันไม่น่ามีอะไรหรอกนะครับเพราะว่า เขาเป็นคนซื้อนะฮะส่วนผมเนี่ยถ้าให้ผมให้น้ำหนักกับคำพูดนี้นะก็ต้องบอกว่าเขาเป็น stakeholder นะฮะเขาเป็นหนึ่งใน stakeholder ก็คือผู้มีส่วนได้ส่วนเสียการที่มีส่วนได้ส่วนเสียเวลาพูดแบบนี้เนี่ย ยังเชื่อไม่ได้หมดนะฮะยังเชื่อไม่ได้หมดแล้วก็คุณเจมี่ไดมอนด์เนี่ย <coughs> หลายรอบแล้วนะพูดอย่างทำอย่างนะฮะเจมี่ไดมอนด์เนี่ย พูดแล้วก็เชื่อได้ไหม พูดแล้วไม่ใช่ว่าเชื่อไม่ได้คือพูดแล้วเหมือนคนที่แบบ รู้อะไรบางอย่างแล้วก็จงใจจะพูดอีกอย่างเพื่อให้มัน ให้ตลาด react อะไรมาพูดแล้วก็หวังผลตลอดนะครับอย่างเช่นพูดเรื่อง Bitcoin เนี่ยก็ประจำนะฮะก็ว่า Bitcoin ด่า Bitcoin ประจำว่า <coughs> ไม่ได้เรื่อง นะฮะ สินทรัพย์อะไรไม่รู้แย่นะครับ Decentralized อะไรไม่มีหรอกนะฮะแล้วก็ความปลอดภัยอยู่ตรงไหนอะไรเงี้ยพูดเหมือนคนไม่รู้จัก Bitcoin นะฮะเหมือนแบบไม่รู้เรื่องเทคนิคอะไรเลยแบบคนบางคนก็พยายามไปอธิบายแกนะครับแต่ผมบอกได้เลยว่าคนระดับเจมี่ไดมอนด์เนี่ยนะไม่รู้จัก Bitcoin ไม่รู้ว่าข้างหลังมันคืออะไรทีมงานเยอะแยะนะฮะเป็นไปไม่ได้เลยสำหรับผมที่แกจะไม่รู้จักนะครับแกว่ามาเนี่ยมีแต่เหตุผลที่ผมฟังแล้วมันแบบ มันไม่น่าจะออกจากปากแกได้นะบางทีเหตุผลที่ว่า Bitcoin มา <coughs> มันเหมือนคนไม่ได้ศึกษาแต่ว่าเหนือสิ่งอื่นใดเนี่ยพอมานั่งคิดอีกทีมันไม่ใช่หรอกนะคุณ ระดับคุณเนี่ยมันจะไม่รู้อะไรขนาดนั้นเป็นไปไม่ได้นะครับในขณะที่ลูกน้องเนี่ยเจ้านายก็พูดไปบอกไม่ช้อน Bitcoin ไม่ช้อน Bitcoin นะ Bitcoin แย่โน่นนี่นั่นนะแต่เห็นไอ้ลูกน้องเนี่ยฝ่าย research เนี่ยช้อนจังนะฮะก็ซื้อจังซื้อเก็บจังนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย ไม่รู้ว่าข้างบนพูดอย่างมือทำอีกอย่างนะลูกน้องก็ทำอีกอย่างนั้นเนี่ย เชื่อมากก็ไม่ได้นะครับจริงๆการบอกว่า banking crisis มันใกล้จะจบแล้วเนี่ยเอาหลักฐานตรงไหนฮะเอาความรู้สึกมาวัดหรือเปล่าเพราะว่าการขึ้นดอกเบี้ยหนักๆปีที่แล้ว 4% กว่าๆเนี่ยมันมีผลกับทุกแบงก์ แล้วก็ถ้าที่ First Republic ทำเนี่ยมันก็ไม่ใช่ ท่าพิสดารอะไรนะฮะทุกแบงก์ก็ทำกันเวลามันไม่มียอดมันก็ต้องทำอย่างนั้นแหละมันต้องแข่งขันกันนึกออกไหม เวลาคุณไปกู้แบงก์เนี่ยประเทศไทยก็เป็นเลย ธนาคารหลายๆสีเนี่ยไม่ว่าจะสีไหนก็ตามเนี่ยก็ถ้าใครให้ดีลดีสุดให้ดอกดีสุดคุณก็ไปถูกปะล่ะแต่จริงๆให้ดอกต่ำมากๆมันก็ตึงๆนะเพราะบางที เขาเรียกว่าอะไรบางทีเกิด crisis ขึ้นมาแบงก์พวกนี้ก็แย่เหมือนกันนะอันนี้คือสิ่งที่มัน ต้องบริหารจัดการความเสี่ยงนะครับเพราะฉะนั้นแบงก์อื่นเขาก็ทำกันทั้งนั้นแหละนะในเมื่อ First Republic โดนเนี่ยแบงก์อื่นก็มีสิทธิ์นะฮะก็อย่างน้อยสภาพก็ไม่ได้แข็งแกร่งอะไรมากมายงั้นการไปการันตีว่ามันจะจบแล้วเนี่ย หรือมันใกล้จะจบแล้วเนี่ยนะฮะยังไม่รู้แล้วตัวเองก็เพิ่งซื้อ <coughs> First Republic ไปด้วยเนี่ยพูดแบบนี้เนี่ยก็อาจจะหวังผลอะไรหรือเปล่านะเพราะที่ผ่านมาก็ชอบพูดหวังผลอยู่หลายๆครั้งนะครับ โอเคต่อ actually has some pretty good result นะครับก็ ต้องบอกว่ามี good result เกิดขึ้นแล้วกันนะครับ Nevertheless banking lending is probably suffer the times wake up failure นะ Jerry Lemon ก็ยังบอกว่าแต่อย่างไรก็ตามนะครับการอุตสาหกรรมการปล่อยกู้เนี่ย banking lending เนี่ย bank lending เนี่ย will probably suffer for times wake up failure เพราะว่าก็ยังคงต้อง suffer อยู่นะต้องทนทุกข์ทรมานอยู่หลังจากนี้เพราะอะไรครับเพราะหลังจากนี้เนี่ยเฟดยังมีมาตรการเรื่องของ tighten credit ไงจำได้ใช่ไหมจริงๆแล้วเนี่ยมีการเปิดเผยนะฮะว่า ข้างในเนี่ยวุ่นวายกันพอสมควรอันนี้วงในนะครับการดีลครั้งนี้เนี่ยมันไม่ได้เหมือนการเปิดประมูลแล้วก็เปิดให้ใครแบบ bid สู้ bid สู้เนี่ยไม่ใช่นะครับมันเป็นการนั่งคุยกันมากกว่าแล้ว FDIC สนิทกับใครคุยกับใครแล้วมันถูกจริตอะไรเงี้ยก็คุยกับคนนั้นนะฮะเนี่ยมัน it was only bidder นะครับมันกลายเป็นว่า JPMorgan เนี่ยกลายเป็นคนเดียวเลยนะ bidder that offer the take the entire bank นะครับ of the FDIC hand cleanest way นะครับคือข้อเสนอของทุกคนบนโต๊ะเนี่ย กลายเป็นว่า JP เนี่ยคือคนเดียวที่จะเสนอซื้อทั้งหมดนะฮะเจ้าอื่นเนี่ยอาจจะเสนอซื้อแค่เฉพาะ asset ดีๆ asset ไม่ดี FDIC รับไป แบบนี้ FDIC ก็ไม่ค่อยอยากได้ แต่ JP เนี่ยบอกว่าซื้อทั้งหมดเลย ซื้อทั้งหมดจาก FDIC take ทั้งหมด แล้วก็ cleanness แบบสะอาดสะอาดเลย มีปัญหาเรื่อง loss ใช่ไหมแล้วก็มาแชร์กัน แบบนี้ FDIC ชอบนะครับมันเหมือนคุมความเสี่ยงได้นะครับถ้าเป็นคนอื่นนะอย่าง PNC อะไรอย่างเงี้ยนะครับคือ FDIC ต้องจ่ายเยอะกว่าเดิมนะประมาณ several billion เพราะฉะนั้น FDIC ก็เลยไม่เอาเจ้าอื่นเลยนะครับ มีการรายงานนะฮะคุณอลิซาเบธวอร์เรนนะฮะก็ออกมาโจมตีเหมือนเดิมนะครับก็ปกป้องประชาชนนะฮะแต่คุณอลิซาเบธวอร์เรนเนี่ยบางทีก็ แกก็ไม่ค่อยฟังเหตุผลนะแกก็ใส่อย่างเดียวแกก็ใส่แบบโน่นนี่นั่นแต่ก็ไม่ค่อยคือแกเข้าข้างประชาชนแหละนะแกเข้าข้างโน่นนี่นั่นแต่แกไม่ยอมคิดฝั่งระบบหรือฝั่งที่มันว่ามันทำได้จริงหรือเปล่าที่แกจะทำเนี่ยนะครับล่าสุดนะแกเรียกร้องให้มีการประกันวงเงินนะ สูงขึ้นไปถึง10 million ไปเลยนะฮะ10 million ไปเลยทุกวันนี้ประกัน FDIC อยู่ที่ 250,000 ถูกป่ะบอกว่าไม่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 อย่างนี้ประชาชนเสียเปรียบประกันไปเลย10 ล้านนะฮะ ประเด็นก็คือว่าพูดได้ ประชาชนก็ดีใครจะไม่ชอบนะฮะมันทำได้หรือเปล่าทุกวันนี้นะแค่บัญชีละ 250,000 เนี่ย <laughs> เนี่ยแบงก์มันยังพังเลยนะแล้วถ้ามันเกิดแบบประกัน10 ล้านเนี่ยมันไม่ต้องพิมพ์เงินเงินชิบหายเลยนะเนี่ย <laughs> บางทีก็ต้องดูด้วยนะว่า มันได้ไหมนะฮะแล้วถ้าทำไปอย่างนั้นเนี่ยประเทศมันจะเป็นยังไงนะก็ต้องดูกันหน่อยแต่ว่าแกก็อย่างนี้แหละแกอาจจะรู้แหละแต่แกก็จะหวังผลให้มันเป็น คะแนนเสียงอะไรหรือเปล่านะอะไรประมาณนั้น